สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ช็อกนักร้องดังประกาศเลิกสามีหลังแต่งงานมานาน 5 ปี ช็อกแฟนคลับเมื่อนักร้องสาวเสียงดี เบล นันทิตา เจ้าของเพลงดังเสียงที่เปลี่ยน ซึ่งเฟดตัวจากวงการไปใช้ชีวิตคู่กับสามีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น ที่ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกานานกว่า 5 ปี ได้ประกาศเลิกลากับสามีแล้ว เหลือเพียงสถานะเพื่อนที่ดีต่อกัน และกำลังจะเดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า ลดสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มันก็ดีไปอีกแบบเมื่อคนเราไปต่อกันไม่ได้ เราก็ต้องไปตามทางของใครของมัน และทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ และเจอกันไทยแลนด์ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งให้สาวเบลจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ